สวัสดีค่ะเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม มีบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยามาเสนอขาย บ้านเนื้อที่1งานและยังมีที่ดินว่างเปล่าฝั่งตรงข้ามบ้านอีก เนื้อที่2งาน 75 ตารางวาที่ดินหน้ากว้างประมาณ 15 เมตร ลึกประมาณ 98 เมตร เขตอำเภอเมืองชัยนาทราคาประเมินตารางวาละ 7,500 บาทการคมนาคมสะดวกห่างจากสี่แยกไฟแดงตัวเมืองชัยนาทประมาณ 5 กิโลครึ่ง ซื้อไว้พักผ่อนบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ขายรวม 5,900,000 รวมโอนค่ะสนใจติดต่อสอบถาม 0839874552 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ